เกาะติดเลือกตั้งเมียนมา 8 พฤศจิกายนวันนี้ จะพาไปดูกลยุทธ์และนโยบายที่ 2 พรรคใหญ่อย่าง USDP และ NLD ต่างงัดออกมาใช้กันอย่างเต็มที่ก่อนที่จะหมดวันสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็สมกับเป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ค่ะ โดยเริ่มกันที่พรรค NLD ที่นำโดยนาง Aung San Suu Kyi กันก่อนนะคะ ปกป้องเสรีภาพความมั่นคงและสันติภาพเป็นนโยบายหลักที่ NLD เน้นนะคะ แม้ว่า Aung San Suu Kyi จะเป็นประธานาธิบดีไม่ได้ แต่เธอก็ยืนยันค่ะว่าจะอยู่เหนือพรรคเหนือประธานาธิบดี และพรรค NLD จะทำงานร่วมกันกับกองทัพได้ แยกศาสนากับการเมืองไม่นำมาปะปนกัน เน้นความโปร่งใสการพัฒนาและความปรองดองในชาติ ก็เป็นแนวนโยบายที่น่าสนใจจาก NLD นะคะ อีกด้านหนึ่งการเดินหน้าจัดตั้งสหพันธรัฐก็เป็นประเด็นที่ NLD ใช้เรียกคะแนนเสียงจากกลุ่มชาติพันธุ์ ก่อนจะย้ำว่าขอให้เลือกพรรคไม่ใช่เลือกคน ส่วนพรรค USDP เน้นเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยอย่างยั่งยืนบนวัฒนธรรมแบบเมียนมานะคะ ประเด็นหลักที่เน้นย้ำครั้งนี้ดูจะเป็นเรื่องปฏิรูปเมียนมาสู่การเปลี่ยนผ่านอย่างมีเสถียรภาพ USDP ระบุค่ะว่าจะระมัดระวังไม่ให้มีภาพลักษณ์ผู้นำเผด็จการในการเลือกตั้งครั้งนี้ โดยจะสานต่อการพูดคุยสันติภาพกลุ่มชาติพันธุ์ที่ทำมาก่อนหน้านะคะ รวมถึงโฆษกพรรค USDP ก็ออกมาตอกกลับแนวนโยบายของ NLD เลือกพรรคไม่เลือกคน ว่าหากเกิดแนวคิดเช่นนี้ขึ้นจริง ก็เท่ากับว่าประชาชนเมียนมาอ่อนแอ ขณะที่ประธานาธิบดี Thein Sein ก็กล่าวผ่านสถานีวิทยุในเมียนมา ขอให้ประชาชนอย่าเลือกพรรค NLD เพราะหากเกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไป อาจเกิดเหตุวุ่นวายเช่นเหตุการณ์อาหรับสปริง ตามวิดีโอที่ทางการเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ก่อนหน้าด้วยค่ะ ประธานาธิบดี Thein Sein ก็ออกมาแถลงการในวันสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้ง 6 พฤศจิกายนนะคะ ว่าเพื่อการเปลี่ยนผ่านอย่างมีเสถียรภาพ รัฐบาลและกองทัพจะยอมรับผลการเลือกตั้งทุกรูปแบบ และจะทำงานร่วมกันได้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็มีกระแสถึงผู้ที่ถูกคาดว่าจะมาเป็นตัวแทนรับการเลือกเป็นประธานาธิบดีหาก NLD ชนะการเลือกตั้ง ได้รับเสียงข้างมากในสภาทั้งรัฐสภาและวุฒิสภามากกว่า50%นะคะ คนแรกเป็น Shwe Mann ค่ะโฆษกสภาผู้แทนราษฎรคนเดิม ที่เป็นคนที่หลายฝ่ายคาดการณ์นะคะว่า ถูกจับตามองว่ามีข้อตกลงบางอย่างกับ Aung San Suu Kyi จนกระทั่ง Shwe Mann ถูกควบคุมตัวต้องลงจากตำแหน่งโฆษกสภาผู้แทนราษฎรเมียนมารวมถึงยุติบทบาทการเป็นแถวหน้านำพรรค USDP อีกด้านหนึ่งนาง Aung San Suu Kyi ก็เคยออกมาพูดถึงประเด็นตัวเลือกประธานาธิบดี ว่าเธอเองมีตัวเลือกที่เป็นพลเรือนอยู่ในใจแล้วนะคะ สองรายชื่อที่เป็นที่กล่าวถึงก็คือทินอูสมาชิกยุคก่อตั้งพรรค NLD กับวินเต่งที่ใกล้ชิดกับนาง Aung San Suu Kyi ทั้งทินอูและวินเต่งเคยเป็นทหารกองทัพเมียนมาทั้งคู่ และทินอูเคยเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมาค่ะ